คราวนี้นะครับเราก็มาดูที่ตัวท็อปของรุ่นบ้างนะครับ ก็คือรุ่นหนึ่งรูคาร์บอนนะครับ สาเหตุที่เรียกหนึ่งรูคาร์บอนเนี่ยคืออะไรครับ ก็คือตัวเขาเนี่ยมีฝาครอบคาร์บอนมาแล้วนะครับ ปากทางออกเขาเป็นหนึ่งรูนะครับ ที่เห็นเนี่ยคือผมได้ถอดจุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าถอดเองไม่ได้นะครับ เพราะต้องมีการถอดฝาคาร์บอนมาแล้วก็ต้องมีการเจาะแล้วก็ tap เกลียวใหม่นะครับ เวลา tap เกลียวใหม่จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะมีการ tap ฝังน็อตให้ใหม่นะครับนะครับ แล้วก็รูเนี่ยเป็นสามรู ข้อแตกต่างเนี่ยทำไมหนึ่งรูคาร์บอนถึงออกมาทีหลัง เพราะว่า ผมคิดว่าน่าจะมีการปรับปรุงเรื่องเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องมาตรฐานยูโรใหม่นะครับ ซึ่งเขาอาจจะมองว่าท่อตัวนี้เอาไว้รองรับได้ถึงยูโรห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยท่อ ซี บี หกเก้าศูนย์เนี่ยออกมา สอง รุ่นแล้ว ถ้าค่ายอื่นเนี่ยไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะครับ แต่ว่า Akrapovic เนี่ยเขาจะมีแผนว่าในคอนเซปต์ในอนาคตเนี่ยออกตัวหนึ่งรูคาร์บอนเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อปรับปรุงเรื่องเสียงด้วยเรื่อง performance ของของแรงม้าด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของยูโรด้วยนะครับ ผมคิดว่าตามหลักแผนการเขาน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่หลักๆเนี่ยที่ผมเห็นเลยคือเสียงเขาดีขึ้นนะครับ อย่างหนึ่งรูกับสี่รูที่เราเคยเจอมาเนี่ยตอนหนึ่งรูใส่ไส้เนี่ยเสียงบางทีฟังไม่ได้เลย ก็คือบางคนไม่ชอบเสียงมันแบบออก ดีกว่าท่อเดิมนะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ทุ้มไม่แน่นนะครับพอมาสี่รูก็ดีขึ้นนะครับไอ้สองตัวแรกหนึ่งรูกับสี่รูเนี่ยถอดจุกออกอะดังลั่นเลยครับนะครับ แต่พอมาตัวนี้นะครับ ถอดจุกออกเสียงยังนุ่มอยู่นะครับ นุ่มกว่า หนึ่งรูและสี่รูเพราะอะไรครับ เพราะด้านในนะครับเขามีการทำไส้ใหม่นะครับ ไส้เนี่ยเป็นสามรูเนี่ยนะครับ ด้านในเขามีการทำไส้ใหม่ก็คือต่อให้ถอดจุกเนี่ยมันจะมีตะแกรงอยู่ตัวหนึ่งครับ คอยเบรกไอเสียไว้นะครับ ถ้าอยู่ในเนี้ยเราจะไม่เห็น เดี๋ยวไว้ว่าผมรื้อให้ดูนะครับ มันจะเป็นเอ่อถ้าเราใส่จุกเนี่ย ปกติถ้าเราใส่จุกไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ นะครับ ไอเสียจะวนอย่างนี้ครับ วนวนเหมือนสี่รูเลยครับ วนออกนะครับ จะวนรอบหนึ่งแล้วก็ออกนะครับ แต่พอเราถอดปุ๊บนะครับ มันจะกลายเป็นออกตรงนะครับ ออกตรงๆทางนี้เลยครับ แต่ออกตรงแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ถึงออกตรงด้านในจะมีตะแกรงตัวหนึ่งครับ เป็นตะแกรง reduce ไอเสียอยู่ครับ ซึ่งมีเฉพาะรุ่นนี้นะครับ รุ่นหนึ่งรูคาร์บอนเท่านั้นนะครับ ที่จะมีตะแกรงลดเสียงตัวนี้ มันทำให้เสียงท่อนุ่มนะครับ ปัจจัยที่สองนะครับ ก็คือตัวท่อเนี่ย pattern ของท่อเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมากนะครับ ใหญ่ขึ้นมากแล้วมันก็เลยทำให้เก็บใยแก้วได้เยอะนะครับ การซับเสียงก็ดีขึ้น บวกกับตัวฝาที่ออกแบบใหม่ด้วยนะครับ โครงสร้างฝาตัวเนี้ยไม่สามารถใช้ร่วมกับหนึ่งรูกับสี่รูตัวเก่าได้เลยนะครับ มันใหญ่ขึ้นทั้งหมดนะครับ การออกแบบตัวนี้ก็ทำใหม่ครับ ลดเสียงสะท้อนนะครับ มันก็เลยทำให้ท่อเนี่ยต่อให้ถอดจุกแล้วก็ยังเสียงนุ่มนะครับ ส่วนถ้าเวลาใส่จุกแล้วลูกค้าหลายคนถามว่าผ่านมาตรฐานไหมโหแน่นอนครับ ท่อถ้าไม่ผ่านมาตรฐานอาคาไม่ผลิตนะครับ ถ้าในตัว Street Line กับ Racing Line ยังไงก็ต้องผ่านมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผ่านยูโรสี่นะครับ แล้วเผลอๆอาจจะผ่านยูโรห้าซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเขาอาจจะ เตรียมการมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ตัวเนี้ยใส่ใส่จุกนะครับในสภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่อก็ยังผ่านมาตรฐานอยู่นะครับ ก็คือสามารถตรวจวัดเสียงได้เลยครับ ไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลนะครับ ต่อให้เป็นท่อ full นะครับ แล้วยังมี option อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าหลายท่านไม่ค่อยรู้ก็คือตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยครับปลอกด้านเนี้ยนะครับเขาจะมีเอาไว้ใส่ catalytic ครับ เพื่อ ลดมลพิษนะครับในหลาย ๆ ประเทศในยุโรปเนี่ยท่อจะต้องมี catalytic นะครับต่อให้เป็นท่อสูตรนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ ลูกหนึ่งประมาณ ห้าพัน กว่าบาทหรือ หกพัน เนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ cat ก็ทำให้เสียงอะ soft ลงขึ้นอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ดูคลิปนี้น่าจะเริ่มกระจ่างแล้วว่าทำไมตัวท่อเองมันถึงราคาผิดกัน มีตั้ง สาม รุ่นเลือกรุ่นไหนดีนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วถอดจุกให้ซื้อรุ่น หนึ่ง รูนะครับ ถ้าคิดว่าจะไม่ใส่จุกอีกแล้วนะครับ แต่ถ้าซื้อไปแล้วกะถอดกะใส่ก็ให้ซื้อรุ่น สี่ รูครับ สี่ รูเนี่ยใส่จุกเสียงก็ยังนุ่มนะครับ ถอดจุกกระดังเท่า หนึ่ง รูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าอยากถอดจุกแล้วนุ่มนะครับ เสียงดีกว่า ทั้งหมดก็คือให้ซื้อรุ่นถึงรูคาร์บอนนะครับ แล้ว สาม ตัวเนี่ยใส่จุกนะครับ ย้ำนะครับ สาม ตัวเนี่ยใส่จุกผ่านมาตรฐานทั้งหมดนะครับ ให้ลูกค้าเลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ ในส่วนของรูปทรงก็แล้วแต่ความชอบ ส่วนของเรื่อง performance ผมว่าพอๆกันหมดนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยตัวเนี้มันจะถูกปรับปรุงเสียงมานะครับ ตัวหนึ่งรูคาร์บอนที่อยู่ในคลิปนะครับ เพราะนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไขข้อข้องใจท่านที่ใช้ CB หกห้าศูนย์ นะครับ ทั้งตัวใหม่ตัวเก่า ตอนนี้ก็ยังใส่กันได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ลองเลือกดูครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ